ตอนนี้เราอยู่ในไหนกันครับเนี่ย
เหมือนยานเลยยาน ยู เอฟ โอ เหมือนอยู่นะ
เออเฮ้ยมีที่นั่งด้วยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คือชุดอะไรล่ะชุดเราเหลืองๆหรอ
เฮ้ยนี่เปล่าพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำ
พนักงานทำความเฮ้ยเหมือนพวก Backroom เหมือนกันนะเอาดีๆทุกคนเฮ้ยมันมีหมายเลขด้วย
เออ เออเหมือนจริง เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งคือไง number one no หนึ่งแบบนี้หรอ
เออ number one no หนึ่งตลอดกาล
ใช่หรอเฮ้ยตรงนี้มีเออ มันเขียนอะไรวะ
ไหน
on air
on air
เหมือนแบบพวกกำลังถ่ายรายการอย่างนี้หรอ
เขาถ่ายใครอ่ะ
เฮ้ย ก็ดูดิ
กล้อง กล้องอ่านตามเราถ่ายเราแน่เลยว่ะ
ก็ถ่ายเราอยู่แล้ว <laughs> โอเคแล้วที่นี่มันคือที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาจจะไม่ใช่
เฮ้ยมันกดอะไรนะบ้างวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนผมจะหยิบอะไรขึ้นมา
ลองดูดิ
เอ้า
ฮะ
อ๋อโอเคเฮ้ยเหมือนเป็นแผนที่เว้ย
อ๋ อ อ๋อใช่
มีเข็มทิศอยู่ด้านบนด้านนี้นะครับแล้วก็
ครับ
มันมี x x อ่ะข้างล่างแล้วก็มีตัวเลข ตัวเลขก็คือ
อ๋อก็
เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองโอ้ยมีถึงสิบเลย
ก็ก็เราอยู่หนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งอ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋อก็คือเลขหนึ่งก็คือเราอยู่ตรงหมายเลขหนึ่งเหรอ
ใช่น่าจะเป็นไปได้
แล้วเราจะต้องทำอะไรอ่ะเฮ้ยแต่ดูสังเกตดู
อะไรหรอ
มันมีไอ้จุดๆในแผนที่นะเว้ย
เออว่ะมันคือจุดอะไรอ่ะ
จุดแดงๆอ่ะมีไฟด้วยไม่รู้เดี๋ยวผมลองสำรวจดูก่อนแล้วกันนะ
เราต้องไปดูปะ
โอเค โอ้โห
โคตรมืดบอกเลย
บรรยากาศ
นี่มันคืออะไรอ่ะมันคือห้องอะไรอ่ะ
บรรยากาศแบบน่ากลัวเหมือนเป็นแบบ เออศูนย์วิจัยหรือโรงพยาบาลหรืออะไรแต่ทำไมมันมีกล้อง
เออ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เสียงมันใครเดินทงทำทมทำอ่ะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันเดินแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ย
เอาดี
เอาเดพี่
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเสียงมันอยู่แบบใกล้ๆเลยอ่ะ
เออเสียงมันเหมือนอยู่ใกล้เราเลยว่ะ สวัสดีครับ
ไปครับผม
สวัสดีครับ อะไรอ่ะ
พญานาค
ขาวๆอ่ะ
อะไรอ่ะ เลื้อยไปด้วยอ่ะ
เฮ้อ หางแบบนี้
ชัดเจนหอยทาก
หอยทาก
ไส้เดือน
ไส้เดือน อ่ะ ชัดเลย
ชัดเจน
ชัดเลย
ชัดเจนครับ
เฮ้ยมันเห็นเราเหรอวะเอาดี
โอ้
ผมคิดว่า คือไงอ่ะโอ้โห
โอ้ย
คือโดนกินเข้าไปเหรอ
โดนรับประทาน
เฮ้ยเราจะหนีงูยังไงวะทุกคน เฮ้ยมันไม่ใช่งูธรรมดานะเว้ย
เออ งูยักษ์แบบ
งูยักษ์เลย
อนาคอนด้า
เฮ้ยมันใหญ่กว่าอนาคอนด้าอีก
อันนี้พญานาคอะ
เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ เอออ่ะรู้แล้วว่าว่าเราอยู่ในที่ที่มันมีงู
ตัวอะไรวะเนี่ย งู
ปกติงูจะอยู่ในรองเท้าบูท
ฮะ
แต่อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้งูอยู่ในศูนย์วิจัย
เออทุกคนเดี๋ยวผมจะต้อง
แล้วใครไปปล่อยมันออกมาวะน่ะ
ไม่รู้ว่าโอเคผมอยู่เลขเก้าแล้วผมจะต้องแล้วเราจะต้องไปตรงไฟดูนะ
ฮะ
ตรงไฟดูตรงไปเลี้ยวขวาโอเค ขอสำรวจหน่อยละกันหวังว่าอย่าเพิ่งเจอกันเลยนะ
เอออย่าเพิ่งเจอกันเลยเมื่อกี้สบทากันเลย
โอเคเดี๋ยวตรงไปเลี้ยวขวาว่ะทุกคน
โห ขวาใช่ไหม
อ่าเลี้ยวขวา ผมคิดว่าถ้าเราเงียบอะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เหมือนเป็นไข่ป่ะ
ไข่งูเหรอ
จะบอกงั้นเรามาหยิบไข่งูอ่ะ
ไม่รู้หยิบก่อน หยิบดิโอ้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยทางตันเหรอทางตันเหรอ
มันมามันมามันมาแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยไปทำไปทำไข่มันแตกอะมันโกรธอะดิโอ้ยนี่มีอีกอันนึง
วิ่งไปก่อน เออว่ะ กดได้ป่ะ
เอาไหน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 ผ่านมาหุยหุย หุยผมไม่อยากหันหลังไปมองเลยว่ะ
เออโคตรหลอนอะโอ้ยมาโคตรไว
โอ้โห มันตามมาแล้วมันเหนื่อย
มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วตอนนี้ล่ะ
ไปดิน้อง
พุ่งไปดิ
น้อง เฮ้ยเสียงมันไล่หลังมา
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันไล่หลังเลยอ่ะเฮ้ยเสียวตุดว่ะโอ
โอ้โห
้
อย่านะ
แล้วเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ทางไหนก็ได้แต่อย่าทางตัน อย่าทางตันนะเฮ้ยไอ้เมย์
เข้าท้องงูแล้ว
โอ้ โห ทำไงอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เข้าท้องงูตลอดเลยอะ
เฮ้ยหรือเราเข้าไปแอบข้างในไอ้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 นั้นได้วะ
อะไรอะ
ไอ้ที่มันเป็นแบบ
อ๋อ
แคปซูลน่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้นะเว้ยทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเข้าไปแอบในในเนี้ย
เออ เพราะเรายังไม่ได้ลองเลยนะ
เออเออเออเดี๋ยวก่อนนะ
ลองดูดิว่าแบบแบบออกไปแล้วมันกลับเข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวลองไปแอบข้างนอกเลยรอรอทีเดียวเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเค ผมรู้ละเราจะต้องทำลายไข่งูครับทุกคน
อ่า
ไข่มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถ้าเอาไปทอดนี่ กินได้ทั้งหมู่บ้านนะ
ใครมันจะกินไข่งูวะกับตัน
เอ้าก็
ตอนนี้เหรอ
อะไรใหม่ๆเออ
โอ้โหอยากกินอะไรใหม่ๆอันนี้เราอยู่เลขเจ็ดโอเคดูแมปก่อนนี้เจ็ด โอเคเจ็ดข้างบน อ่ามีสองช่องทางทุกคนผมก็ดูทางไม่ง่วงว่าแมปแมปมันยากมาก
จริงแล้วมันไม่มีแบบไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
cursor ที่แบบบ่งบอกว่าตัวเราอยู่ตรงไหน
เออใช่
เราจะต้อง
คือมันยากมากทำให้เราสับสน
โอ้โห มันท้าทายมากเลยว่ะ โอเคทุกคน
แต่มันไม่เกินความสามารถเราหรอก
แต่ผมไม่รู้ว่าทำยังไงงูมันถึงจะไม่เห็นเรา
เราต้อง
น่ะ น่ะ
เสียงแบบนี้ เสียงมันเหมือนมันอยู่บนข้างบนป่ะ
ถ้าเรานิ่งอะ
เจอปุ๊บนิ่งเลยเหรอ
เออทุกคนถ้าเรานิ่งอะ
มาแบบเฮ้ยตัว
ผมไม่รู้ผมจะเดินช้าๆแล้วกันนะผมคิดว่า มันน่าจะไม่เห็นเรา ใช่ไหม ใช่ไหมทำไมมันเดินถอยหลัง
มันไม่เห็นเราเราไม่เห็นมัน
คุณคิดว่ามันเห็นเราไหม
ผมว่าใช่ว่ะ
ผมถอยก่อนข้างหน้ามีไข่แต่ผมถอยตรงนี้ เงียบๆแล้วมันจะไม่เห็นเรา
พุทธังบังตาสังฆังบังตา
เฮ้ย
คุณไม่เห็นผมผมไม่เห็นคุณเพียง
จริงจริงป่ะวะ
ไม่ใช่โผล่มาข้างหลังนะ
เฮ้ยมันนั่งไม่ได้ด้วยนะทุกคนย่อไม่ได้ว่ะ
เดินไปดูสิ
<laughs> เอาดี
เออไปเลย
กัปตัน กัปตันล
มันคูงไม่ฉลาดมันดักเราหรอก
ก หือแต่เราก็โดนมันสวบไปหลายรอบแล้วนะโอเคผมจะค่อยๆเดินไปแล้วกันทุกคน ทีละก้าวทีละก้าว
ค่อยๆไป
ทีละก้าว ทีละก้าวอุ้ย อุ้ยเดินดังทำไมเล่าเดินเบาๆดิ
<laughs> พี่ขาตัวเอง
ฮึบ เฮ้ย
ไปแล้วมั้ง
เฮ้ย
เสียวอ่ะ
ไปยังวะ โอ้ยนู่นไกลๆอ่ะ
มันมาปะ เหมือนมันกำลังมาปะ
ใช่หรอมันเลื้อยหนีหรือเปล่า
มันเลื้อยไปหรือเลื้อยมาวะน่ะ
เหมือนมันจะมา เหมือนมันจะมานิ่งไว้แบงค์นิ่งไว้แบงค์
เอ๊ะฮึบ
ทุกคนแข็งแข็งเป็นหินมันจะไม่เห็นแข็งเป็นหิน
เสียงอะไรอ่ะ
แข็งไว้
แข็งไว้
อย่าเสียงดัง เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันเหมือนใกล้วะ เฮ้ยหรือมันดมกลิ่นโอ้โห
แข็งไว้แข็งไว้
โอ้โหนั่นไง
อย่าขยับนะ เหมือนมันมามาดูไข่ตลอดเลยอะ
เหมือนแบบสั่นสะเทือนป้าผมคิดว่านะเว้ย
เออว่ะ
ยิ่งเรายิ่งเดินยิ่งวิ่งยิ่งแบบมันยิ่งมาหรือเปล่าวะ
เหมือนถ้าสมมติเราจะถูกจับได้เราต้อง
ต้องนิ่งเหรอแต่เมื่อกี้เราก็นิ่งเราก็โดนนะเว้ยทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคอันนี้คือรอยรอยเท้าเราวะ
เราเราต้องใช้ชีวิตเหมือนนินจาห้ามไม่ใครเห็นห้ามไม่ใครได้ยินเสียง
ร้องนินจาวิ่งดังแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหัวเข่าลั่นเลยอะ
<laughs> เราต้องทำการถอดรองเท้า
โอเคทุกคนผมจะค่อยๆกระเดิบกระเดิบไป ผมจะดูว่ามันไปหรือไปไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องกลับมานะ
เราบี้ไข่มันไหม
ใคร
บี้ไข่มันไหม
ขยี้ไข่มัน
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก ไอขยี้อยู่ไม่ได้ไอจะขยี้ไข่อยู่ แหลกสิ
<laughs>
แปะ เหมือนบีบสิว บีบสิวแล้ววิ่ง แอบก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาจริงปะวะเฮ้ยทางตันปะวะ เฮ้ยแอบก่อน เฮ้ยมันไม่มาเว้ย โอเคทุกคนมันแตกไปหนึ่งหรือยังเดี๋ยวผมดูดิ อ่าไฟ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 หายไฟหายไปหนึ่ง
แตกหนึ่งสวยพี่สวย มันอยู่นู่น
หนูขอโทษ
มันมาเหรอ
เหมือนมันจะมาว่ะผมไม่แน่ใจ ผมไม่รู้อะไรแต่ผมวิ่งก่อนข้างหน้ามีไข่หนึ่งอัน
ก่อนนี่
ไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ
แตกหนึ่งโป้นขึ้นแบ
เออบัดแบบัดแบเลี้ยวทางไหนเฮ้ยเอาดี แตก
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมามันมาแล้ว
นิ่งไว้ นิ่งไว้แบงค์
มันมาแล้ว
แบงค์ต้องนิ่งแล้วเพราะมันคือทางตันแบงค์นิ่ง นั่นไง
ได้ ท้องงู
มันได้กลิ่นเราเปล่าวะ
เออ
แบบเรา
เราเราใส่เราหอมไงอะ
มันได้กลิ่นเนื้อคนหรือเปล่า
เนี่ยโอ้ผมรู้แล้วทำไมมันได้กลิ่นน้ำไม่ออกน้ำไม่ออก
ทำไม อ่า อ่า กลิ่นสาบเรียกงู
เออ
อ่า อ่าอำกันเองแล้วตอนนี้ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเราลืมว่าเราจะเข้าไปแอบในนี้เลยว่ะ
<laughs> ไม่แต่ตอนตอนที่เราเดินมาเรายังไม่เจอเลยนะ
ใช่ป่ะ หรอเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะให้แผนนี้
เออ
เราจะวิ่งเข้าไปแอบในนี้อ่า
อ่า เออแล้วงูก็เข้ามา
ไม่เขาเราปิดประตู
อ๋อโอเค
ประตูสิบโอเค เราอยู่ตู้สิบ สิบสิบสิบโอเคโอ้โหแม่งโคตร
เขาเขาว่าประตูสิบเนี่ยต้องขมิบดาบนะ
ขมิบเพื่อ ขมิบสู้เหรอ
เออ
โอเคทุกคนถ้าเจองูจะต้องขมิบดากสู้งู ไหนดูดิ เดินไปทางไหนก็ได้แต่อย่าได้ยินเสียงปึ้งปังไม่เอา มันคือลางลางไม่ดีถ้าได้ยินเสียงปึ้งปังเนี่ย
มึง ลางร้ายมาก
ลางร้ายละ
ฮวงจุ้ยไม่ดีเลย
โอเค อย่ามีเสียงนะ อย่ามีเสียงเด้อ
ขนลุกว่ะ
ที่นี่ที่ไหนเฮ้ยทุกคนมันเสี่ยวมากแล้วคนที่แบบกลัวงูอ่ะคุณคิดดูอ่ะ ทำไมเสียงมันอยู่แถวนี้วะ เสียงมันเหมือนอยู่แถวนี้ นั่นไง
มันมาแล้ว
ยังไม่ได้แอบเลยพี่เขามาแล้ววิ่งเร็วๆหาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
ทำไมไม่เดินกลับไปอะ
หาที่แอบ กลับไป
ไอ้ใจไปตรงฐานไอ้ก้อนก้อนยานอะ
เอาดีเอาดีกับตานเอาดีกลับจริงเหรอ
อย่าอย่าเพิ่งกลับเลยมันมาแล้ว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 
มันมาจริงว่ะทุกคนไกลๆนะ
มาแล้ว เฮ้ย โอ้ยแล้วมาโคตรไว
โอ้มันไว กลายเป็นหนูที่อยู่ในท้องงูไปแล้ว
โดนกินยับเลย
อุ้ยมันคือถ้าวิ่งอ่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคน
ทำไงอะคานเหรอ
นิ่ง วิ่งหนีไม่ทัน
อ่า
อยู่เฉยๆก็ตาย
เออ
ไม่อยู่เฉย ไม่ได้
ผมว่าเราเป็นอาหารหงวนดีละ
ผมว่าเราอาจจะถูกส่งมาให้เป็นอาหารของมันก็ได้ว่ะ
เออว่ะ
เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้อยู่นะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่อีกรอบนึงนะครับ แผนของเราคือเราจะเข้ามาแอบในนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเบอร์ห้า โอเคห้องเบอร์ห้าเดี๋ยวผมออกไปผมจะ
โหชิดเลย
เอ่อถ้าผมหันหันฮะอะไรวะ
เหนื่อยไรอ่ะ
เดี๋ยวผมดูแมปก่อนนะผมสแกนม่านตากันแต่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 โอเค
<coughs> แต่แต่แต่
เดี๋ยวผมตรงไปผมเลี้ยวขวาจัดไป
ครับจัดไป
พี่ชายนายเจล แผนของเราคือ
คือ
เราจะเข้าไปแอบในหลุม
การแอบงูอ่ะมันมีอยู่ร้อยแปดวิธี
อ่า
เรื่องที่ว่าเราจะแบบ
วิธีไหนอ่าอันนี้ไม่ได้ไปไหนหลงละ
เออ <laughs> ลงละ
อ่าทางวนอ่า
อ่าเยี่ยมเลย
ผมไม่ไม่ได้แอบละ
งงกับตัวเองอะ
เฮ้ยทุกคนเกมนี้เขาทำแบบ สมจริงมากนะ
เออหลอก
กราฟิกคือแบบ โอ้โห อย่าดี
หลอกงูไม่หลอกตัวเอง
อย่าดีหลอกคนเล่น เฮ้ยอย่านะเว้ย
อย่านะคะอย่านะคะ
โอเคตรงนี้อ่ะคืออะไรวะ เฮ้ยอ๋ออ้าว ทำไมผม ผมกลับมาที่เดิม
พี่เสียง
แอบแอบ
แอบแอบเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้า
แอบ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  จะโชว์โชว์เบเช็ดเช็ดเช็ด
เข้าไม่ทันอ่ะมันติดอยู่ตรงประตูอ่ะ
มันติดประตูเมื่อกี้ เมื่อกี้มันติดประต
เอู๊ะ
เมื่อกี้มันติดประตูทุกคน
อะไรวะ
อุ้ยอยู่ในท้องมันว่ะ
เกิดจะไม่ได้กินเหรอเกิดจะไม่โดนกินละ
เฮ้ย เอาไหมเอาไหมค่อยทีค่อยทีค่อยที ค่อยที ไปมา มาไม่กลัวละเพราะนี่มันแน่นหนางั้นเนี่ยมันมีตัวลงตัวล็อกตัวหมุนตัวบิดนะครับ
กว่าจะเปิดกว่าจะปิดนะ
มา มาเลยตอนนี้อยู่เบอร์สิบโอเค เบอร์สิบตะลิบติ๊บตึ้งโอเค ถ้าเบอร์สิบเรามาทางนี้เลย ผมได้กลิ่นของไข่งูละ มาทุกคนผมจะเดินแบบธรรมดาหรือผมจะวิ่งดี ผมจะตามป้าย on air นี้ไปแล้วกันผมคิดว่ามันอาจจะบอกใบ้อะไรบางอย่างเรา
เอาเจองูแว่
และนี่คือเกมที่เราจะต้องทำอะไรกับงูไม่ได้
เออ
ทำได้อย่างเดียวคือ เป็นอาหารของมัน
เออให้มันกินอะไรล่ะ
อย่าเด้อ อย่าเด้อ ไม่มีเสียงถือว่าปลอดภัย ถ้ามีเสียงแบบเสือบซาบเสือบซาบมาเนี่ย คือไม่ปลอดละ เฮ้ยผมเหมือนเคยมาทางนี้มาก่อนว่ะ ทำไมเสียง ทำไมเสียงมันเหมือนแถวนี้ล่ะ
เสียงคุ้นๆเนอะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้ล่ะ เย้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 
วิ่งวิ่งไปแบงค์วิ่งไปแบงค์แบงค์วิ่งไปแบงค์
ที่แอบ
กระตากระตากระตาก
โล่งๆไม่มีที่แอบเลยเหรอ
วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไม่ได้มันเหนื่อยมันเหนื่อย มันเหนื่อย ทางตัน ทางตัน ทางตัน
ตกได้อีกแล้ว
หนีไม่พ้นเลย
โดนรับประทานอย่างเดียว
ทำไงอ่ะ How to play ดิ
ก็คือ
นั่นแหละวิ่งหนีงู
ไอ้งู
เออแล้วก็ดูแผนที่
ก็ก็คือเหมือนที่ตอนที่เราเล่นอะ
อ่ะก็เหมือนเราเล่นทุกอย่างแหละ
เนี่ยเขาเอาจริงเอาจริงนะตอนนี้เอาจริงอะเอาจริงอะ คือแบบไม่ไม่กลัวไม่กลัวตอนเนี้ย
กลัวเหมือนเดิม
<laughs> โอเค เมื่อกี้วิ่งไม่เจอยานาทีวะ
มาครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับการล่าท้างู
ละทางงู
ล่าท้างูตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเบอร์สี่ สวีวีวีกันนะครับนะ ห้องเบอร์สี่ เข้ามาให้คนที่ชอบสี่
อืมชอบคนที่ชอบเป่าปี
แล้วใครที่อยากดูปลากระดี
อ่าใครที่อยากแวะมากินหมี่
อ่าก็มีแต่มังกรเท่านั้นแหละที่กินหมี่ เฮ้ยเอาอีกแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าที่แอบขอที่แอบหน่อย ขอที่แอบหน่อยน้อง วิ่งดิเอ๋มึงอ้วนจังวะตัวละครมันอ้วนทั้งคนเล่นทั้งในตัวละครเลยไงวะ วิ่งไม่ได้ไงวะ อ่ะเสียงมันเลื้อยมาแล้ว เสียงมันเลื้อยมาแล้ว น่ะหอบมาแล้ว ไอ้นี่เสียงคนหอบหรืองูหอบวะ ไม่เจออะไรเลย
งูห่อไม่ได้เหรอ
อย่า
เสียวมากเลยอะ
คือเสียงมันจะมาอุ้ย
ใคร ใคร
เหมือนมันอยู่ใกล้ เหมือนมันอยู่ใกล้ค่ะมา
วิ่งไปหามันทำไมล่ะ
ที่แอบที่แอบ
เออเออเออ
ที่แอบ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปทางตรงทุกคนเทคนิคคืออย่าไปทางตรงเว้ยถ้าไปทางตรงปุ๊บงูงูมันไวไงเนี่ยเนี่ยให้เราให้เราให้เรานี่นี่คือทางตรงอยู่หรือเปล่า อ่ะนี่ไงเออ
วิ่งไปหางู
วิ่งไปหางู ก็มีให้วิ่งหนีงูอันนี้วิ่งหางู โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เออฝากด้วยครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมไปแล้ว